ตัดเอา
อ่ะ
โอเค
สามกล้องแล้ว
อืม
นมัสการครับอาจารย์ครับ ครับอาจารย์วันนี้ นะครับผมกับบ่าวช้าง พากินพาเที่ยวกับติ๊กร้อยเอ็ด ได้มีโอกาสมา สัมภาษณ์พระอาจารย์เนาะง่ายๆนะครับ
อืม
ครับผม ตอนที่พระอาจารย์ก่อนที่พระอาจารย์จะมาบวชเนาะมาบวชอยู่ที่วัดป่าหล่อหลวงเนี่ย ที่มาที่ไปยังไงพระอาจารย์ลอง
อืม
ชี้แจงให้ลูกศิษย์ลูกหาได้รับทราบด้วยนะครับ
ก็บวชอยู่กับหลวงพ่อใหญ่วัดตะเมีย
โอ้บัตรจำแย่
หลวงพ่อใหญ่พระครูสุวรรณสังฆการเป็นพระอุปัชฌาย์
ครับ อ๋อครับ
อืม
ครับ
บวชปีสองพันห้าร้อยสี่สิบ
ครับ
สี่สิบแปด
สี่สิบแปด
อืม
ครับ
ตอนนี้ จะอยู่นำเพิ่นนั่นล่ะ
ครับ
จะอยู่นำหลวงพ่อใหญ่
หลวงพ่อใหญ่
อืม
ตอนนี้ท่านยังมีชีวิตอยู่ไหมครับท่าน
ท่านมรณภาพตั้งปีห้าสิบห้า
โอ้ตอนนี้มรณภาพไปแล้ว
ปลายปีปลายปี วันวันลอยกระทง
อ๋อไป
วันลอยกระทงปีพ.ศ. ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้า
หลังจากเพิ่นพามาอยู่หม้องนี้ล่ะ
ครับผม
หลวงพ่อใหญ่ล่ะพามาอยู่วันที่สิบสี่กุมภา สิบสี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
มามาอยู่ไสครับ
มาอยู่วัดมาอยู่เราหลวงเขานี่ล่ะ
ในในในป่าด้านนู้นใช่ไหมครับอาจารย์
อยู่ในป่าน่ะบ่มีหยังดอก
อ๋อ
มาก็มีแต่สาดกับหมอนผืนเดียวนั่นล่ะปรากฏ
พระอาจารย์ก็มาจำอยู่องค์เดียวเลยใช่ไหมครับแต่ก่อน
เออก็มาอยู่องค์เดียวบัดนี้ตอนนั้นก็มามาก็มีหมู่มีหยัง
อ๋อครับผม อืม
มีคณะมาอยู่จำพรรษานำ
ครับผม
ก็เริ่มมาอยู่ปีปีห้าสิบห้าได้เริ่มเริ่มก่อตั้งที่พักสงฆ์
ที่พักสงฆ์
ขึ้นมา
อ่าเป็นที่สำนัก
อืม
สำนักสงฆ์ก่อน
ที่พักสงฆ์ที่พักสงฆ์
ที่พักสงฆ์ก่อนครับผม
มันเป็นป่าชุมชนเขาเจ้า เป็นป่าชุมชน
พระอาจารย์อยู่ในในป่าประมาณกี่ปีครับทางวัดวัด
โอ้อยู่อยู่ปีห้าห้า
ประมาณ ครับ ปีห้าห้า
มาถึงปีหกศูนย์เจ้า
ครับ
มีเจ้าภาพคนในบ้านเราตระกูลศรีโสระเขาเจ้ามาถวายที่นาสิบไร่
โอ้ที่นาสิบไร่
อืมก็ได้ได้มาถม มาถมที่ขึ้นก็ปลูกกกไม้ขึ้นก็ได้มาเฮ็ดศาลาปีหกหนึ่ง
ที่นาสิบไร่
คือที่อยู่ปัจจุบันนี้แม่นบ่ครับ
ครับผม
แม่น เฮ็ดศาลาเฮ็ดเสนาสนะเฮ็ดอันนั้นอันนี้ขึ้น
อืม
ก็ได้ได้เฮ็ดโบสถ์เฮ็ดหยังขึ้นนั่นล่ะ
อ๋อ
ก็ฉลองโบสถ์ไป ผูกสีมาช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่ล่ะ
แล้วก็ส่วนมากครูบาอาจารย์ที่ ท่านเป็นครูบาอาจารย์ของอาจารย์ทีนึงนะครับส่วนมากพระอาจารย์เดินตามครูบาอาจารย์องค์ไหนบ้างครับพอได้
อ๋อ ก็ได้เป็น ก็ได้ไปเรียน
ครับ
บ่ได้ไปเรียนหลายคือหมู่เพิ่นดอกนำครูบาอาจารย์ก็ได้นำครูบาอาจารย์นู่นนั่นนี่ก็บ่ค่อยได้ไปเรียนไปศึกษานำ
อ๋อครับผม ครับผม
หลายคนปานใดดอก
ครับ
ส่วนหลักๆก็เอาออกจาก หลวงพ่อใหญ่อุปัชฌาย์นั่นล่ะ
อ๋ออุปัชฌาย์ครับ
อันนั้นอันนี้ขอรอแค่แหละ
ครับผม
ไปพอได้ ปัวบ้านปัวเมืองบ้านปัวเมืองไป
อ๋อครับ
ก็ได้พอได้อาศัยนิดๆหน่อยๆไป
ได้
ถามพระอาจารย์เป็นหยังคือว่าพระอาจารย์ต้นผีย้าน
โอ๊ย อั่นเขาว่าไปซื่อๆดอก
<laughs>
อั่นเขาเจ้าว่าไปแต่กี้มันมันเขาเอาผีเอาหยังมา
อืม อ๋อครับ
มีมันมีความเชื่อของไทบ้านนะเขาว่าแบบมีผีปอบผีหยังมา
ครับครับ พระอาจารย์ก็ทำการปัดเป่าไล่ให้ได้ใช่ไหมครับ <laughs> เขาก็เลย <laughs> ครับ
เออก็มันก็ไปทำนองนั้นล่ะเขาก็ว่าไปซั้นล่ะ
แต่ว่า
เออเขาก็เลยว่าไปซื่อๆ
ก็ต้อง ครับผมแต่
ให้มันสีคือๆไปนี่ล่ะบ่มีอิหยังดอก
มี มีที่มาที่ไปอยู่เนาะ
อืม
ให้คนศรัทธาพระอาจารย์ว่าช่วยคนเนาะอย่างว่าแหละ ครับ
แต่ก่อนมันมันมันบัดมีอยู่
ครับผม
ความเชื่อของไทบ้านเนาะ
ใช่
ความเชื่อไทบ้านก็ไปว่าไปตามเขานั่นล่ะ เราก็บ่ได้ อั่น ไปมีฤทธิ์มีเดชเป็นผู้วิเศษอิหยังอันใดเขาเจ้าว่า
อ่า ครับ พระอาจารย์ถ่อมตัวอยู่ <laughs> ญาติโยมก็ศรัทธาอยู่ครับพระอาจารย์ครับ
เขาก็ นั่นล่ะ
เคยได้ยิน
ก็ได้ไป
ชื่อเสียงอยู่
นั่นไปนี่แหน่นั่นล่ะ
ครับผม
เรียนนำผู้เฒ่าหั้นหม้องนี้แหน่
อ๋อครับผม
สายหลวงปู่แถมนำแหน่
อืมครับหลวงปู่แถม
แต่ว่าก็บ่ทันหลวงปู่แถมเพิ่นดอกบ่ได้ออกจากเพิ่นโดยตรงดอกหลวงปู่แถมก็ได้
ครับผม เป็นสายคนเนาะ
เออออกนำจากปู่จันนวล
อ๋อครับ
อืม ออกปู่นำปู่จันนวลเป็นคาถา
ของพระอาจารย์
นันทพระธรรมเจ้าห้าพระองค์
อ๋อครับผมพระอาจารย์ธุดงค์ก็ธุดงค์ส่วนมากก็ไปธุดงค์ไกลไหมครับบางที
ก็ไปอยู่เดะก็ไปอยู่
ครับ
ไปอยู่พู้นล่ะ
ครับ
จังหวัดตากอำเภออุ้มผางก็ไปอยู่อยู่
ครับ
แม่สะเรียงแถวสบเมยพู้นล่ะ
อืม
แถวสบเมยแถวแม่สะเรียงอันนี้มันขึ้นแม่ฮ่องสอนเนาะแม่สะเรียง
ครับผม
สบเมยแถวอุ้มผางมันขึ้นจังหวัดจังหวัดตาก อืมนำ
ไปธุดงค์ไกล
ภาคอีสานบ้านเราก็ได้ไปแหน่แถว แถวน้ำโสม
ครับ
อืมแถวน้ำโสมแถวอำเภอบ้านผือก็มีภูเขาเดะ
อ๋อครับ
อืมทางพี้ก็ทางเมืองอุบลอำเภอศรีเมืองใหม่ ทางพี้ล่ะเมืองอุบลทางมุกดาหารไปพี้ล่ะ
อ๋อครับผม
อืม คันว่างก็ได้ขึ้นไป
แล้วก็เรื่องวัดที่พระอาจารย์มาสร้างใหม่ที่มาเป็นวัดนี่ได้ประมาณกี่ปีแล้วครับอาจารย์ตรงนี้ตรงที่ตรงนี้
โอ้ ก็เริ่มสร้างมาเดือนมีนา พ.ศ. หกหนึ่งแล้วก็เลยเริ่มขออนุญาตในการขออนุญาตสร้างวัดซะก่อน
ครับผม
ขออนุญาตสร้างวัดแล้วบัดนี้ก็ เขาเจ้าก็ผ่าน ผ่านเขาเจ้าก็อนุญาตให้สร้างแล้วบัดนี้ก็เลยยื่นเอกสารขออนุญาตตั้ง ปีปีหกสองมั้งเขาเจ้าประกาศตั้งให้เป็นวัด อืม
แล้วบัดนี้ ไปจั่งใดมาจั่งใดไปพ้อหลวงปู่ศิลาแล้วเพิ่นคือได้เอ่ยปากว่า ปีหกสองสิได้เป็นวัดเพิ่นคือได้ว่าจั่งซั้นตามที่
โอ้ ไปอั่นไปกับอาจารย์โขงตั่วอาจารย์โขงพาไป
ครับ
ครับ
อาจารย์โขงวัดป่าอุณาโลมแหม
ครับผม
เออเพิ่นเพิ่นพาไปยามหลวงปู่อยู่บ้านธาตุประทับก็ไปหลายเทื่ออยู่ดอก
ครับ
นี่ไป
ครับ
ตอนนั้นมันเป็นข้อพิพาทกันระหว่างระหว่างไทบ้านที่เขา ที่เขาเข้าใจผิดว่าเรามามามาบุกรุกป่า
ครับ
อ๋อครับ
เออมาบุกรุกป่าเขาก็แจ้ง ศูนย์ดำรงธรรมที่ออกมา มาขับไล่ล่ะเว้าง่ายง่าย
ครับ
ให้ออกมาขับไล่ให้มาม้างเสนาสนะที่อยู่ในป่านี่ เอิ่ม ทหารเขาเจ้าก็มาอยู่เขาเจ้าก็มาแล้วเขาเจ้าก็บ่ได้ม้างบ่ได้ขับไล่หยังดอก
ครับ
เพิ่นว่าก็อยู่ไปก็เลยได้ไป อั่น ได้ไปกราบหลวงปู่ หลวงปู่ อั่น มหาศิลานี่ล่ะก็บ่แม่นเอาเพิ่นมาอ้าง
ครับ
ว่าเป็นครูบาอาจารย์นี่ก็บ่ได้เรียนอิหยังนำเพิ่นดอก
ครับ
ครับ
ก็ได้ไปกราบเพิ่นธรรมดา
ครับ
เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นก็เลยท้วง
ครับ
ว่าอั่น เจ้าบ่ได้หนีจากหั้นดอก
ครับ
อืม
อั่นปีหกสอง อั่น ปีหกสองก็สิได้เป็นวัดดอกว่าซั้น
ท่านว่าอย่างนี้เลย
ตอนนั้นไปนั่นไปปีประมาณปีห้าแปดห้าเก้าเดะ
ครับ
โอ
โอ้้
ไปปีห้าแปดห้าเก้าหลวงปู่อยู่บ้านธาตุ
ครับ
ประทับน่ะ
ท่านว่าปีหกสองได้เป็นวัดแล้วก็ได้เป็นวัดจริงๆด้วย <laughs> ปีหกสอง
เออ เออ ก็ก็งงอยู่มันสิได้เป็นวัดมาจั่งใดซั้น
ครับ
มันสิอยู่ในที่ป่าชุมชนเนาะ
เออครับผม
มันสิได้เป็นที่เป็นวัดมาจั่งใดก็ก็ก็
อืม
ก็บ่เชื่อหลวงพ่อเดะก็บ่เชื่อหลวงปู่
อื
อืมก็
ม
คือคือบริเวณป่าไม้น่ะเพิ่นบ่ให้สร้างอิหยังขึ้นมาอีกเลยแม่นบ่ครับ
บ่เชื่อ แม่น
ก็เลยว่าสิเป็นวัดได้จั่งใดว่าติ
เออ บัดนี้อยู่อยู่ปีหกศูนย์เขาเจ้าก็มาถวายที่นั่นล่ะ
เออครับ
ถวายที่ปีหกหนึ่งก็เลยขออนุญาตสร้างขึ้นมาเขาก็เลยประกาศตั้งปีหกสองคือหลวงปู่ว่านั่นแหละ
อืม อ๋อครับ
อืม
สาธุ
อันนี้ก็บ่แม่นไปแอบอ้างเพิ่นเดะบ่ได้เอาเพิ่นมาแอบอ้างว่าเป็นครูบาอาจารย์ก็บ่ได้เรียนอิหยังนำเพิ่นดอก
ครับ
ก็เที่ยวไป อืมเพิ่นก็ให้เหรียญนั่น
อืม
รุ่นสร้างบารมีเหรียญรุ่นถือไม้เท้ามาอยู่
อืมครับผมเหรียญยืนเหรียญยืน
อืมก็มาหลายเหรียญหลายอย่างอยู่ก็ เออเพิ่นเพิ่นก็เอาให้เทิงฟ้าดินฟ้าหยังอะจักไปไสแหน่ดอกเทิงมาบรรจุไว้ในพระเทิงแจกคนจักไปจั่งใดแหน่
อืม อ๋อครับ
อืม ก็สิว่าเพิ่นดังแล้ว
อืม <laughs>
มาเกาะกระแสชื่อเพิ่นบ่แม่น ก็เคยไปกราบเพิ่นไปหยังอยู่
ครับ
ตอนนี้ตอนนี้ที่ที่ที่พระอาจารย์ถมไว้ด้านนู้นที่จะทำเจดีย์เนี่ยเป็นที่เขาเพิ่งบริจาคหรือว่าเราซื้อครับ
โอ๊ยบ่ได้บริจาคหรอกเราซื้อใหม่ตั่ว
ตอนนั้นตอนนั้นซื้อเนาะซื้อใหม่
ซื้อ ซื้อใหม่แล้วก็ขุดขึ้นมาถม
อืมครับจุดประสงค์พระอาจารย์ก็อยากทำเจดีย์ใช่ไหมครับตอนนั้น
เออว่าสิสร้างพระจุธาตุเจดีย์นั่นล่ะ
อ๋อครับผม
สิสร้างพระจุธาตุเจดีย์ทรง
ทำเจดีย์ ครับ
ทรงทรง
สุโขทัยบัวเหมือนพระธาตุพนม
บ่บ่
ใช่ไหมครับ
ทรงทรงแบบพระธาตุพนมล่ะแต่ว่าบ่แม่นยุคสุโขทัยดอกธาตุพนมก็ได้
อ๋อครับผม เป็นเป็นเป็น
เออเป็นศิลปะล้านช้างนี่ล่ะ
อ๋อภาคลานช้างครับผม
ธาตุพนมจำลอง
ครับเดี๋ยวผมจะได้บอกบุญญาติโยมเนาะ
เออจั่งมาช่วยกัน
วันไหนวันงานกำหนดการอะไรยังไงเดี๋ยวทางวัดก็ค่อยแจ้งอีกที
ทางวัดก็มีความคิดว่าอยากสร้างพระ
<laughs> ใช่ครับ
สร้างพระจุธาตุนั่นล่ะก็สิ
ครับผมครับเดี๋ยว
ก็จั่งสิ
ขอกำลังบุญจากญาติโยมมาแหละเนาะ
เออ
ครับ ขอให้พระอาจารย์มีมีความประสงค์นั่นแหละ
ผู้ เออ
ญาติโยมก็น่าจะ
อยู่กรุงเทพหลายหลายเลยครับ
ก็ถมดิน
ช่วยกัน
ก็ถมดินไว้หั้นล่ะความคิด
หลายบักคักเลย
ครับผมครับ
หลายแบบเขาเจ้ามาขายบ่แพง
ความคิดว่าอยากสร้างธาตุก็จักสิ
ขอให้พระ
พันกว่าบาท
ยามใด
อาจารย์สำเร็จสำเร็จเด้อพระ
เพิ่นบ่ซื้อกรุงเทพ
เออ
อาจารย์ <laughs> ครับ
มันหลาย หาอยู่กรุงเทพหลายบักคักเลยบ้านเราหายากแต่ว่าอยู่กรุงเทพแบบ
ครับตั้งใจไว้เนาะ
คิด
เต็ม
คิดนาทีหนึ่งสร้างสิบปีก็บ่แล้วยังว่า
คนเล่นล่ะเขาเจ้าหัวซาไหม
<laughs> ครับผม
ถมไว้หั้นล่ะห่าเที่ย
เขาเจ้ามาขายในตลาดพระ
ครับ
ความคิดว่าสิสร้างจัก
เต็มเลย
สร้างธาตุแล้วจักสิปีใดจักสิยามใด
บ่หัวซาเลย
ครับ
บ่ทันได้
แม่น
มีทุนมีรอนเทื่อก็เทิงค้าง
ขอให้ สำเร็จเร็วๆ <laughs> ครับ
เทิงซื้อที่นาเขาเจ้าใหม่เพิ่มอีกแปดไร่ก็
อยู่กรุงเทพเขาก็ขายพันกว่าบาทเนาะ มันมาแบบพันแปดพันเก้า
ติดหนี้เขาเจ้าอยู่เจ็ดแสน
เป็น
อ๋อครับ
องค์น้อยน้อยมันก็พันห้าพันหยังเนาะ
ทางวัดติดหนี้ติดหนี้เจ้าของที่นา
เขาเจ้าบ่สนใจ
ยังว่าใครอยู่เขาเจ้าให้ให้ ให้ให้เซ็นไว้
อ่าครับ
<laughs> จักสิยามใดสิได้ใช้เขาเจ้าหมด
ผม
บ้านเรามันก็หายากบ่มีไผเอา
นั่นล่ะความเป็นไปเป็นมาก็ได้
แต่ว่าอยู่ทางกรุงเทพเขาเจ้าบ่สนใจ
วัตถุประสงค์ก็อยากสร้าง
ครับ
อยากสร้างพระยุทธาเจดีย์นั่นล่ะ
ครับ ครับ
เขาเจ้ามาขายเต็มตลาดอ
ทรงทรงพระธาตุพนมจำลอง
ตกตลาดจตุจักรคนเขาเจ้ามันน้ำได้แถวน้ำเจ้าพระยา
เดี๋ยวสื่อก็จะช่วยบอกบุญอีกทีครับอาจารย์ช่วยกัน
เอออาศัยกัน
ช่วยกัน
เป็นศิลปะแบบล้านช้างบ้านเรานี่ล่ะ
ครับ
อืม
บอกบุญ
เอาจั่งซี้ล่ะวัดอ่าเรียง
อืม บ้านเราก็ส่ำเห็น
ความเป็นไปเป็นมา
บ้านเราก็ส่ำเห็นนี่ล่ะอยู่บ้านนอกบ้านนาบ้านป่าบ้านบ้านนี่ล่ะ
ครับ นี่ครับ
ครับ
อืม
ฝากพี่น้อง
ครับ
ซอยพระอาจารย์ด้วยครับเด้อ
เดี๋ยววันไหน
อือ
อ่าอ่าเราจะชี้แจงอีกทีหนึ่งเนาะตามกำหนดการวันไหนยังไงก็จะจะโฆษณาตามเพจตามเฟซให้ให้
อืม
อืมเสียง
ได้รับทราบอีกที
อืมช่วยฝากไปถึงพี่น้องชาว
สามพันห้า สามพันห้า
ครับ
Facebook
ใช่ครับ
ห่าเที่ยเพิ่นได้มีบุญสัมพันธ์
ติดซองเก่าๆไว้
ครับ
ห่าเที่ยมีบุญสัมพันธ์ร่วมกันจั่ง
เขาเจ้าขาย
จั่งมา ช่วยกันผู้ละสิบผู้ละห้าตื่มกันไป
อยู่น้ำเขา โอนเลยบ่ยังบ่เลย
ครับ
อืม จะได้
บ่ยังแล้วผมขาย
ได้เสาปีละต้นก็เอา
อืม
<laughs> ได้เสาปีละต้นก็เอา
กำลังบุญเยอะครับอาจารย์ไม่ต้อง
เออ
อืม
ห่วงกำลังบุญศรัทธา
สี่โอ้ แต่บ้านเราเป็นหมื่น
ขอให้มีความตั้งใจ
เจ้าเดียว
คนหลั่งไหลมาอยู่แล้วครับอาจารย์
อาศัยพี่น้องได้เสาปีละต้นก็เอาไปเรา
ครับผม
เออ
<laughs> ขนาดยังไม่ได้สร้างมีผู้บริจาคเสาเข็มแล้วนะครับยี่สิบต้น <laughs> โอ้โหสาธุบุญเด้อ
นี่ อันนี้ผมก็ซื้อมา
คนบริจาคเสาเข็มช่วยพระอาจารย์
อืมอันนี้อันนี้ไม่ใช่สองพัน
ยังไงล่ะผมขอสัมภาษณ์พระอาจารย์เบื้องต้นแค่นี้ก่อน
เรื่องบ่ค่อยสนใจเลยอยู่ทางกรุงเทพ
อืม
เออเออ
ครับผมผม
เออ
มีหยังคืบหน้าก็สิ
อ่ามีอะไรคืบหน้าเดี๋ยว
มาแจ้งให้พี่น้องฟังต่อไปเรื่อยๆครับ
อ่า สาธุสาธุ
เออเอาให้โชคดีทุกคนเด้อให้โชค
สาธุ
พระอาจารย์ครับ
ดีทุกคนโชคดีทุกคน
ลองมึงกันไม่มันเข้าบ่
แล้วเราบ่ครับ
อย่าว่าลืมบัตรเด้อล่ะพ่อใหญ่
<laughs> วันนั้นตักใส่